อยู่แถวนี้คือบ่มีขวดให้เก็บนอ หรือคนอื่นเก็บไปแล้วบ่ อ๋อ พ้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นกระป๋องเบียร์ครับ กระป๋องเบียร์แบบนี้เป็นกระป๋องเบียร์อลูมิเนียมเด้อพี่น้อง ราคาดีอยู่เด้อครับ พี่น้องกินแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับเนาะ กินแล้วก็เก็บเมือบ้านนำครับ พอได้จำนวนจักหน่อยจั่งเอาไปขายก็ได้ครับ นี่อีกกระป๋องหนึ่งเป็นกระป๋องเบอร์ดี้ครับพี่น้อง โอ้ เป็นกระป๋องเนสกาแฟครับ อันนี้ก็เป็นกระป๋องอลูมิเนียมคือกันครับพี่น้อง ขายได้ครับ พี่น้องกินแล้วอย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้เลย แม่นอีหยังน้ออยู่หลังรถผมพี่น้อง ผมย้านรถเหยียบครับ โอ้ย เป็นขวดโซดาพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแก้วพลาสติกกับขวดกระทิงแดงพี่น้อง เอาอีหยังน้อบาดคือหัวซุบอยู่จั่งซั้น ย้านอีหยังน้อ นี่ก็เป็นขวดนมพี่น้อง สามกระป๋องเฮียงกันลองซองอยู่นี่ เก็บเอาเลยได้แล้ว ขายได้คือกันเฮ้ย เงินทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นเขาควายแดง ถิ่มคูรูอยู่แบบนี้ ผมก็คุบเอาไปขายซะพี่น้อง ขายได้คือกันเนาะ แม่นอีหยังน้อเขียวๆยืนอยู่ไกลๆพุ้นพี่น้อง ย่างไปเบิ่งเบิ่งกันหน้าพี่น้อง โอ้ย ช้างตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง คุบคอเอาไปขายเลยนั่นแหล้ว พอย่างกลับมา มาพ้อกระทิงสองตัวนอนคูรูอยู่ครับ เพิ่นกำลังกินน้ำคือ ขายได้ครับ โพดเอาเด้พี่น้อง ไปลี้อยู่พุ่มหญ้ากับปานนั้นเด้นี่ เสร็จผมคือเก่า ผมก็นำเก็บเอาคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ยืนอยู่ขอรอแบบนี้ก็เสร็จผมอีก ผู้ใดอยากมายืนอยู่ผู้เดียว จับคอเอาเลยแหล้ว พุ้นน่ะ นอนหลับกับปานนั้นพี่น้อง จับคอเอาอีกกันนะ เอาไปขายกันนะ นี่อันอยู่ทางข้างสงสัยสิยืนหลับคือพี่น้อง คุบเอาเบิ่งกันนะ ขายได้คือกันครับ พุ้นอยู่ทางหน้าพี่น้อง อยู่กอหญ้าก็มีกันนะ คั่นคอเอาเบิ่งกันนะ คือลี้ดีแท้ ขี่รถผ่านมาแถวนี้ เห็นขวดเบียร์อยู่ถังขยะพี่น้อง ลงไปเก็บเอาเบิ่งกันนะ ผู้ใดมาสร้างกล้าถิ่มแท้ ขายได้เนาะ เงินทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย หวานผมนั่นแหล้ว เอาไปขายเลยนั่นแหล้ว ได้ขวดสิงห์แล้วก็ไปต่อพี่น้อง ขายได้ครับ เห็นแล้วพี่น้อง ผมเห็นอยู่หั่นสองขวด แต่ว่าผมขอใส่ถุงมือก่อนนะครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ผมมาแถวนี้เป็นประจำ แต่ผมก็หาเก็บแถวนี้เป็นประจำครับ หม่องผมมาเฮ็ดงานครับพี่น้อง พี่น้องเห็นพี่น้องก็เก็บเอาโลดเด้อครับเด้อ เก็บได้ครับ ไปขายได้ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นก็เก็บเอาโลดนะครับ เงินทั้งนั้นครับ บางคนเห็นคลิปผมแล้วเอาไปประกอบอาชีพหารับซื้อของเก่าก็มีคือกันครับพี่น้อง พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับ เพื่อมันเป็นอาชีพหลักของเฮา บางคนเห็นคลิปผมแล้วก็เก็บมานำคือกันครับพี่น้อง พี่น้องถ้าผมแป๊บหนึ่งนะ ผมขอใส่ถุงมือคราวหนึ่งครับ ผมจั่งสิพาไปเบิ่ง ช่วงนี้เป็นเวลากลางคืนครับพี่น้อง ยืนเฮียงกันอยู่ลองซองพี่น้อง สงสัยสิเป็นหมู่กันคือ ผมย่างไปก็จับคอเอาซะ เสร็จผมเลยล่ะพี่น้อง จับไปขายเลยแล้ว ขายได้คือกันครับ จับคอเอาแล้วผมก็ไปขายเลยแล้วครับ ขายได้คือกันเนาะ เสือดาวกับช้างนอนอยู่นำกันพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง แถวนี้เป็นป่าหญ้าพี่น้อง ผมย่างผ่านมาผมก็เลยมาเห็นเสือดาวกับช้างนอนเฮียงกันคูหลูอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ อ้าว ตื่น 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 หลับบ่ยายนี่ ว่าแล้ว ซัดกันเบิดคืนเนาะ แบบนี้ก็ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องสิเอาใส่ลังให้มันเต็มลังเป็น 12 ขวดก็ไปขายเป็นลังก็ได้ครับ หรือว่าพี่น้องสิชั่งกิโลขายก็ได้ครับ ขายได้คือกันครับ อันนี้เป็นขวดเสือดาวกับขวดช้างพี่น้อง ขายได้เด้อครับ พี่น้อง นี่คือหลอดซิลิโคน หลอดซิลิโคนในลักษณะแบบนี้เป็นพลาสติกสีเด้อครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องใช้ซิลิโคนเบิดแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับ แต่ว่าพี่น้องต้องตัดหัวมันออกเด้อครับ เพราะว่ามันมีซิลิโคนอยู่หม่องนี้ เดี๋ยวเขาเจ้าสิบ่ซื้อเด้อครับ หาอิหยังคมๆ เอามีดตัดช่วงนี้ออกก็ได้ครับ ผ่าให้มันขาดไปเลยครับ เขาเจ้าจั่งสิซื้อเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮ็ดคือจั่งผมว่านี่เด้อ ขายได้คือกันครับพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ซานก็เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ นี่คือขวดบิ๊กโคลาพี่น้อง ขายได้ครับ เป็นพลาสติกใสครับพี่น้อง เก็บไว้ถ้าขายเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นกระป๋องนมกาหมีพี่น้อง เป็นกระป๋องครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องลูกหลานกินแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับเด้อ อย่าถิ่มเด้อ อยู่ใกล้ๆ กันบ่ไกลกันครับ อันนี้เป็นขวดกระทิงแดงครับ ขายได้คือกันครับ พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มเด้อ อันนี้ย่างไปจักหน่อยก็เป็นขวดครับ อิหยังบ่นี่ครับ แต่ว่าเป็นขวดขาวครับ ขายได้ครับ ใกล้ๆ กันอีกจักหน่อยเป็นขวดโออิชิพี่น้อง ขายได้ครับ เป็นขวดใสครับ อันนี้ครับ พี่น้องกินแล้วก็เก็บไว้เด้อครับ ย่างเลยไปจักหน่อยก็เป็นกระป๋องเบียร์ครับ เป็นกระป๋องเบียร์อลูมิเนียมครับ ขายได้เด้อครับ พี่น้องกินแล้วก็เก็บไว้เด้อครับ ราคาดีอยู่เด้อครับ อลูมิเนียม เก็บไว้โลดครับ เก็บไว้ถ้าขายครับ นี่ครับ นอนโคโลอยู่อันหนึ่งครับ อันนี้เป็นขวดนมครับ เขาเอิ้นว่าเป็นพลาสติกสีได้เด้อครับ พี่น้องกินแล้วก็เก็บไว้เด้อครับเด้อ ขายได้อยู่เด้อครับนี่ ย่างไปจักหน่อยแต่เห็นแต่ชูสองนิ้วพี่น้อง แบบนี้คือขวดอิหยังครับ ขายได้คือกันนะครับเด้อ กินแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายครับ ขวดนี้เป็นขวดลิโพครับ ขายได้ครับ เลยไปอีกจักหน่อยเห็นแต่ยืนเฝ้าหมู่พี่น้อง สงสัยสิเมาคือ ขวดแบบนี้ก็ขายได้เด้อครับเด้อ ขวดลีโอครับพี่น้อง กินแล้วก็เก็บไว้เด้อ ย่างไปเบิ่งถังขยะกันนะ ที่มีขวดให้เก็บบ่น้อพี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ย ย่างกายพี่น้อง นอนอยู่นี่สามตัวพี่น้อง สงสัยสิหนักคือเมื่อคืนนี่ กำคอเอาเบิ่งกันนะ เอาไปขายเบิ่งกันนะ จั่งใดจั่งนอนบ่ตื่นวะนี่ สงสัยสิหนักคือเมื่อคืนนี่พี่น้อง พี่น้องกินแล้วก็เก็บมาบ้านนำนะครับ ขายได้ครับ พี่น้องสิสั่งกิโลขายก็ได้ หรือว่าสิสั่งลังขายก็ได้ครับ ถิ่มอยู่คอรออยู่ข้างกำแพงนะพี่น้อง อยู่สองขวดอยู่บางหันนะ มาสร้างขายอยู่นี่แท้ มืดก็มืดบ่ย้านบ่ จับคุบคอเอาไปขายมันก็น่า ขวดแบบนี้ก็ขายได้เด้อพี่น้อง เป็นขวดกระทิงแดงกับขวดเขาควายครับพี่น้อง คาราบาวแดงครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง กินแล้วก็อย่าถิ่มไว้แถวนี้เด้อ เดี๋ยวผมไปเก็บเอาเด้พี่น้อง ขายได้คือกันครับ เฮ็ดกินแล้วก็เก็บเมือบ้านนำพี่น้อง เก็บไว้ถ้าขายเด้อ หรือว่าพี่น้องที่ขายให้รถของเก่าก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่น้องอย่าฟ้าวไปเด้อ ถ้าผมแป๊บหนึ่ง ผมไปเก็บขวดมาไว้ถ้าขายก่อนครับ ผมเห็นถิ่มโคโลอยู่หั่นสองขวดพี่น้อง จักว่าแม่นผู้ใดมาถิ่มมื้อนี้ ผมไปเก็บเอาจักคราวก่อนพี่น้อง ถ้าผมแป๊บหนึ่งเด้อ ขวดเบียร์นี่เฮาเอาไปใส่ลังก็ได้ครับพี่น้อง ใส่ให้มันเต็ม 12 ขวดเลยก็ได้ครับ เฮาไปขายเป็นลังก็ได้ครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องที่สั่งกิโลขายก็ได้เด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง เฮาไปต่อบ้าน ผมไปเก็บขวดมาไว้ถ้าขายแล้ว อุ่นใจแล้วมื้อนี้ มีขวดขายแล้ว เอา คือยืนอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ จับคอเอาไปขายเบิ่งกะนา มายืนอยู่ผู้เดียวแบบนี้ก็เสร็จผมนั่นแหล้ว ขวดนี้เป็นขวดกระทิงแดงเด้อครับพี่น้อง ขายได้คือกันครับพี่น้อง แบบนี้ก็เป็นขวดเอ็มร้อยครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง เอา เพิ่นนี่คือมานอนหัวซุบพุ่มหญ้าอยู่แบบนี้ จับไปขายเบิ่งกะนา นี่อีกขวดหนึ่งครับพี่น้อง ขายได้ครับ ขวดนี้เป็นขวดนมนะครับ ก็ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องอย่าถิ่มเด้อ อันนี้เป็นขวดน้ำครับ ขายได้ครับ เขาเอิ้นว่าเป็นขวดใสครับ อันนี้ก็เป็นขวดกระทิงแดงครับ เอา หัวซุบตะขี้ดินบาด ผมย่างออกมาจากเซเว่น ผมเห็นขวดเบียร์ขวดหนึ่งพี่น้อง ตั้งโคโลอยู่ จักแม่นผู้ใดมากินแถวนี้ กินแล้วก็ตั้งไว้ ก็เสร็จผมเลยนั่นแหล้วพี่น้อง จับไปขายเลยนั่นแหล้ว ขายได้คือกันแหม ขวดเบียร์แบบนี้เขาเอิ้นขวดแดงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นแล้วก็จับคอเอาไปขายเลยครับ นี่ขวดหนึ่งครับ อันนี้เป็นขวดพลาสติกครับ ขวดแบบนี้เขาเอิ้นว่าขวดใสครับพี่น้อง ขายได้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บเอาโลดเด้อ เก็บเอาไปขายเลยครับพี่น้อง นี่คือตะกร้าใส่ขนมจีนครับพี่น้อง พี่น้องกินขนมจีนหมดแล้วก็เก็บไว้ตะขายครับ สิเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีชมพูก็ขายได้คือกันครับพี่น้อง ก็เป็นพลาสติกสีคือกันครับ อันนี้เป็นสีฟ้าครับพี่น้อง ก็เป็นตะกร้าใส่ขนมจีนคือกันครับพี่น้อง ขายได้คือกันครับ เป็นพลาสติกสีคือกันครับพี่น้อง สิเป็นตะกร้าน้อยหรือว่าสิเป็นตะกร้าใหญ่ก็เป็นพลาสติกสีคือกันครับพี่น้อง ขายได้คือกันครับ พี่น้องเก็บไว้ตะขายเด้อครับเด้อ อย่าถิ่มเด้อ กล่องพลาสติกแบบนี้คือเป็นกล่องพลาสติกใส่ไอศกรีมวอพี่น้อง พี่น้องกินไอศกรีมหมดแล้วก็เก็บไว้ตะขายเด้อครับเด้อ พี่น้องขายได้คือกันเด้อครับ อันนี้เป็นพลาสติกสีครับพี่น้อง ลูกหลานกินแล้วก็เก็บกล่องไว้ตะขาย หรือว่าพี่น้องสิเอาไว้ตะใช้ก็ได้ครับ เอาไว้ตะใส่ข้าวใส่อาหารไปไว้ตะกินครับ ถ้าพี่น้องบ่เอาไว้ตะใช้ก็เก็บไว้ตะขายครับ เป็นพลาสติกสีครับพี่น้อง ขายได้เด้อ ขายได้อีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้อ ถ้าพี่น้องบ่เอาโยนมาให้ผมพี้เด้อครับ ผมสิเอาไปขาย ยืนอยู่ข้างเสาไฟขวดหนึ่งพี่น้อง สงสัยสิเป็นขวดพลาสติกใสคือพี่น้อง แม่นอยู่ ขวดนี้เป็นขวดอีชิตันครับ เป็นพลาสติกใสครับพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วก็เก็บเอาโลดเด้อครับเด้อ ขายได้คือกันครับ พี่น้องกินน้ำมันเบิดแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับเด้อ เก็บไว้พอได้จำนวนจักหน่อยจั่งเอาไปขายก็ได้ครับพี่น้อง เสาไฟเสานี่ผมว่ามีอยู่สองขวดพี่น้อง เป็นขวดเป๊ปซี่และขวดบิ๊กโคลาครับ แบบนี้เป็นพลาสติกใสเด้อครับพี่น้อง ขายได้คือกันครับ ถ้าพี่น้องขยันก็แกะสลากมันออกครับ ก็สิได้เพิ่มมาหน่อยหนึ่งครับ พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มไว้เสาไฟเด้อครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ ข้างหน้าผมสิเป็นกระป๋องเบียร์พี่น้อง กระป๋องเบียร์เป็นกระป๋องอลูมิเนียมเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นกระป๋องเหล็กเด้อพี่น้อง เป็นกระป๋องอลูมิเนียม ราคาแพงอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มเด้อครับ เก็บไว้ถ้าขายเลยครับ กิโลหนึ่งก็หลายบาทอยู่เด้อครับ ผมว่าแม่นผมเห็นกระป๋องอยู่ตะกร้านะพี่น้อง ย่างไปเบิ่งกันนะ มันสิแม่นบ่ อ๋อ แม่นอีหลีครับพี่น้อง เป็นขวดน้ำแล้วก็กระป๋องเครื่องดื่มครับ แล้วก็ขวดสปอนเซอร์พร้อมครับ เขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้าก็เอามาถิ่มไว้นี่พี่น้อง ผมเห็นผมก็เลยย่างไปเก็บเอาซะ ขวดน้ำสิเป็นพลาสติกใสนะครับ แล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมอีกกระป๋องหนึ่ง แล้วก็ขวดสปอนเซอร์นำครับ ขายได้เด้อครับพี่น้อง รถนอนคูหรูอยู่ผู้เดียวพี่น้อง รถบ่ย้าน บ่ย้านรถเหยียบบ่หือ มาซ่างกล้านอนอยู่จั่งซี้แท้น้อ เบิ่งกันนะ จับคอเอาไปขายเบิ่งกันนะ ขายได้ครับพี่น้อง แบบนี้เขาเอิ้นว่าเป็นพลาสติกใสครับ ขวดน้ำที่พี่น้องกินแล้วเป็นพลาสติกใสเด้อครับ พี่น้องเก็บไว้ถ้าขายโลดเด้อครับเด้อ อย่าเอามาวางโคหรูไว้แบบนี้ เดี๋ยวรถสิเหยียบเด้พี่น้อง อันหนึ่งแปรแลบแซบ อันหนึ่งใสติงลิงเลยพี่น้อง ขวดน้ำแปะๆแบบนี้ก็ขายได้เด้อครับพี่น้อง ขวดใสๆติงลิงนั่นก็เป็นขวดสปอนเซอร์ ขายได้ครับพี่น้อง ขวดแปะๆนั่นสงสัยสิถืกรถเหยียบคือ แปะกะอย่าพี่น้อง ขายได้คือเก่าครับ เป็นขวดใสครับพี่น้อง แปะๆ พี่น้องเห็นแล้วก็เก็บเอาไว้ถ้าขายโลดเด้อครับ ขายได้เด้อ ขวดสปอนเซอร์นั่นเป็นขวดขาวเด้อครับ เก็บไว้เลยครับพี่น้อง ผมย่างมาธุระแถวนี้ ผมเห็นอันหนึ่งพี่น้อง พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ แม่นหยังถ้าเบิ่ง นี่ครับ ขวดพลาสติกครับ ขวดนมครับ ขวดนมแบบนี้ก็ขายได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มไว้แบบนี้เด้อครับ เก็บไว้ถ้าขายนำครับ ขวดนมแบบนี้เป็นขวดนมเปรี้ยวครับพี่น้อง พี่น้องลูกหลานกินแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับเด้อ ขายได้เด้อครับ ฟังทางนี้พี่น้อง ผู้ใดมักกินปลากระป๋องครับ ฟังทางนี้ครับ พี่น้องกินปลาเบิดแล้วก็เก็บกระป๋องไว้ถ้าขายเด้อครับเด้อ กระป๋องแบบนี้ขายได้เด้อครับ พี่น้องอย่าถิ่มเด้อ เก็บไว้เลยนะครับ ขายได้ครับ ในครัวเรือนของพี่น้องคงสิมีทุกครัวเรือนนะครับเด้อ เก็บไว้ถ้าขายเลยครับนี่ เก็บกระป๋องมันไว้ครับ คันพี่น้องบ่เก็บก็โยนมาให้ผมนี่เด้อครับ ผมสิเก็บเอาไว้ถ้าขายครับ เอาอีกแล้ว มานอนอยู่นี่อีกแล้ว เอา ตื่น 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 ตื่นได้แล้ว โอ้ย จั่งใดจะมานอนอยู่นี่เฮ้ย ไป ไป ลุก ลุก ไป สิพาไปขาย ขวดนี้เป็นขวดกระทิงแดงครับพี่น้อง ขายได้เด้อครับ อันนี้เป็นขวดอิชิตันครับ กับขวดคาราบาวแดงครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มไว้แถวนี้เด้อครับ ผมไปเก็บเอาเด้อครับ เก็บไปขายเลยนั่นแหล้ว พี่น้องกินแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับ ขายได้อยู่เด้อ กินแล้วคือพากันถิ่มไว้แบบนี้เนาะ เก็บไปขายเบิ่งกันนะ ผมเห็นผมก็เก็บเอาแบบนี้แหละพี่น้อง เก็บเอาไปขาย พอได้ค่ากาแฟ พอได้เติมเงินไปพี่น้อง เก็บไปเก็บไป เดี๋ยวมันก็ได้หลายเองแหละพี่น้อง ผมเก็บไป ผมพอได้จำนวนจักหน่อย ผมก็จั่งเอาไปขายพี่น้อง พอได้ค่ากาแฟ พอได้ค่าผงชูรสน้ำปลาอยู่ได้ครับ พี่น้องเห็นแล้วก็เก็บเลยนะครับเด้อ พี่น้องฟังทางนี้สาก่อน นี่คือกระป๋องนมข้นตรามะลิครับ ขายได้พี่น้อง พี่น้องอย่าถิ่มเด้อ สำหรับร้านกาแฟที่ชงกาแฟขาย เก็บไว้ถ้าขายเลยเด้อครับเด้อ หรือว่าพี่น้องใช้อยู่เฮือนอยู่ซานก็เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ ขายได้ครับพี่น้อง เอารวมใส่กันกับกระป๋องทั่วไปแหละครับ กระป๋องกาแฟ กระป๋องปลากระป๋องจั่งซี้ รวมใส่กันเลยครับ ขายได้ครับ เอาอีหยังบาดนี้ คือมายืนแถวนี้ เบิ่งกันนะ จับคอเบิ่งกันนะ เอาไปขายเบิ่งกันนะ มาซ่างกล้ายืนอยู่แถวนี้แท้ ขายได้เฮ้ย เอานี่คือกัน คือมานอนอยู่แถวนี้ บ่มีหม่องนอนบ่ เอาเพิ่นนี่ก็คือกันนี่ มาซ่างนอนซุ่มสี่ซุ่มห้าแท้ บ่ย้านติ คุบคอเอาไปขายเลยนั่นแหล้วพี่น้อง ขายได้เนาะ อีหยังน้อบาดคือมาอยู่แถวนี้ คือมากล้าอยู่น้อ คือนอนโคหลูอยู่จั่งซี้ จับคอไปขายเบิ่งกันนะ กระป๋องเบียร์ครับพี่น้อง พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ พี่น้องอย่าถิ่มไว้แบบนี้เด้อครับ ผมเห็นผมสิเก็บเอาเด้ ย่างมาเบิ่งกันนะ คือจั่งกวดแท้ โอ้ กวดอีหลีพี่น้อง ขายได้เด้อพี่น้องนี่ เป็นกวดนมครับ ขวดนมแลคตาซอยครับพี่น้อง พี่น้องขายได้เด้อ ขวดนมแลคตาซอย พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มเด้อครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ หรือว่าลูกหลานกินแล้วก็เก็บไว้โลดพี่น้อง พี่น้องจะโยนถิ่มเด้อ เอาขวดขาวๆใสๆ คือมาถิ่มอยู่นี่ ผู้ใดมาวางไว้นี่เนาะ เสร็จผมนั่นแหล้วพี่น้อง ขายได้ครับ เป็นขวดพลาสติกใสนะครับ ขวดแบบนี้ พี่น้องเก็บเอาเลยครับ ขายได้ครับ น้องแกะสลากออกก็ได้เป็นพลาสติกใส ได้ราคาเพิ่มอยู่เด้ครับ แม่นอีหยังน้อ เขียวๆ ยืนอยู่ไกลๆ พุ้นพี่น้อง ย่างไปเบิ่งเบิ่งกันนะพี่น้อง โอ้ย ช้างตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง คุบคอเอาไปขายเลยนั่นแหล้ว พอย่างกลับมา มาพ้อกระทิงสองตัว นอนคูลูอยู่ครับ เพิ่นกำลังกินน้ำคือ ขายได้ครับ โพดเอาเด้พี่น้อง ไปลี้อยู่พุ่มหญ้ากับปานนั้นเด้นี่ เสร็จผมคือเก่า ผมก็นำเก็บเอาคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ยืนอยู่ขอรอแบบนี้ก็เสร็จผมอีก ผู้ใดอยากมายืนอยู่ผู้เดียว จับคอเอาเลยแหล้ว พุ้นน่ะ นอนหลับกับปานนั้นพี่น้อง จับคอเอาอีกกันนะ เอาไปขายกันนะ นี่อันอยู่ทางข้างสงสัยสิยืนหลับคือพี่น้อง คุบเอาเบิ่งกันนะ ขายได้คือกันครับ พุ้นอยู่ทางหน้าพี่น้อง อยู่กอหญ้าก็มีกันนะ คั่นคอเอาเบิ่งกันนะ คือลี้ดีแท้ ขี่รถผ่านมาแถวนี้ เห็นขวดเบียร์อยู่ถังขยะพี่น้อง ลงไปเก็บเอาเบิ่งกันนะ ผู้ใดมาซ่างกล้าถิ่มแท้ ขายได้เนาะ เงินทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย หวานผมนั่นแหล้ว เอาไปขายเลยนั่นแหล้ว ได้ขวดสิงห์แล้วก็ไปต่อพี่น้อง ขายได้ครับ นั่น เห็นเด้ อย่าสิว่าบ่เห็นเด้อ ไปเก็บมาเดี๋ยวนี้ รู้บ่ว่ามันขายได้นะ พี่น้องกินแล้วก็อย่าโยนถิ่มแบบนี้เด้อครับเด้อ มันขายได้ครับ ขวดน้ำที่เฮากินเป็นพลาสติกใสเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไว้เลยเด้อครับเด้อ กินแล้วก็เก็บมาไว้ถ้าขายนำพี่น้อง เก็บเมือบ้านนำ ขายได้ครับ สิลุกไปไส รู้บ่ว่าตาวิเศษเห็นเด้ กินแล้วก็เก็บไปนำ อย่าถิ่มไว้แบบนี้ รู้บ่ว่ามันขายได้นะ พี่น้องกินแล้วก็อย่าตั้งไว้แบบนี้เด้อครับเด้อ กินแล้วก็เก็บเมือนำครับ เก็บมาไว้ถ้าขาย ขายได้ครับพี่น้อง